สวัสดีครับ นิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งของการหักเหของแสงนะครับก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า มิราจนะครับ ปรากฏการณ์มิราจก็ดูภาพด้านซ้าย ทุกคนคงเคยเห็นนะครับก็คือเหมือนกับว่า เรามองไกลๆในวันที่แดดร้อนเนี่ยมองไปไกลบนถนนลาดยางเนี่ยเหมือนจะมีน้ำท่วมถนนอยู่ นะครับ ไอเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์หักเหของแสงนั่นเองนะครับ หักเหยังไงองค์ความรู้ที่เรามีเป็นยังไงองค์ความรู้ที่เรามีเป็นอย่างนี้ สมมุติว่า <coughs> อันนี้เป็นถนนเนาะพื้นถนน แล้วคราวนี้เวลาแดดส่องลงมาบนถนนเนี่ยนะครับแดดส่องลงมาบนถนนเนี่ย มันก็ทำให้ถนนร้อนถูกไหม ถนนเวลามันร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่เป็น มัน ตรงผิวถนนเนี่ยมันก็จะร้อนมากกว่า ตรงผิวถนนเนี่ยร้อนมากกว่าข้างบนก็จะเย็นกว่า มันก็จะอาจจะวางเรียงตัวเป็นชั้นๆแบบนี้เลยอุณหภูมิต่างกันแต่ละชั้นที่อาจารย์วาดเนี่ยอุณหภูมิต่างกัน อย่างนี้นะ อุณหภูมิแตกต่างกันแล้วคราวนี้ เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนในตัวละอองแสงแดดรังสีความร้อนนี้ออกไปก่อนนะครับ นี่นะรังสีความร้อนนี่ออกไปก่อน เลื่อนนี้มานี่ก่อน ตรงชั้นๆเนี่ยคือชั้นที่อากาศมีอุณหภูมิแตกต่างกัน อุณหภูมิแตกต่างกัน อุณหภูมิแตกต่างกันทำให้ความหนาแน่นต่างกันเพราะความหนาแน่นต่างกันทำให้ ดัชนีหักเหแตกต่างกัน นะครับ ตัวดัชนีหักเหของอากาศแต่ละส่วนเนี่ยแตกต่างกัน เรียงจาก มากลงไปหาน้อย นะ มากลงไปหาน้อย ดัชนีหักเหข้างบนเนี่ยมากกว่าสมมุติว่า n 1มากกว่าอันนี้ n 2อันนี้ n 3อันนี้ n 4องค์ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยเรารู้จักกฎสเนลใช่ไหม เซตา1ส่วนไซน์เซตา2เท่ากับ n 2ส่วน n 1ใช่ไหม ถ้า n 2เนี่ย ถ้า n 2เนี่ยน้อยกว่า n 1เซตา2จะต้อง ถ้า n 2เนี่ยน้อยกว่า n 1น้อยกว่า n 1เซตา2นี่จะต้องมากกว่า นั่นหมายความว่า ถ้าอาจารย์วาดเส้นเวลา แสงที่มากระทบแสงมาจากไหนอาจจะมาจากก้อนเมฆนะครับแสงจะมาจากก้อนเมฆ ก้อนเมฆ แสงจริงๆมาจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็สะท้อนก้อนเมฆลงมาตามเส้นสีเหลือง นะครับพอมาผ่านตรงนี้ปั๊บก็จะเกิดปรากฏการณ์หักเหใช่ไหมอันนี้เซต้า1เราเรียนมาว่า ถ้า n 2มากกว่า n 1เซต้า2ต้อง ถ้า n 2น้อยกว่า n 1เซต้า2จะต้อง มากกว่า ตอนเซต้า2มากกว่าอาจารย์ว่าแล้วนะครับ เซต้า2มากกว่าก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม โอเคไหม ไอเนี้ยคือเซต้า2มุมเนี้ยเซต้า2เซต้า2มากกว่าเซต้า1พอมาเจออันนี้ก็เหมือนกันครับพอ n 3 n 3มันมากกว่า n 2 n 3มากกว่า n 2เขาก็จะหักเหอีกรอบหนึ่ง อาจารย์วาดไปเลย อันนี้เป็นเส้นตรงเส้นอันนี้นะ เส้นตั้งฉากกับผิวของรอยต่อนะ เนี่ย มุมตกกระทบก็คือมุมนี้ถูกไหมเนี่ยมุมนี้ เนี่ยเซต้า3เนี่ยคือมุมนี้สีฟ้าสีแดงเนี่ย อันเนี้ย เซต้าตกกระทบใช่ไหม แล้วอันเนี้ย มากกว่าเซต้านี้ก็จะไปอย่างนี้เลยครับ เอียงนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มากระทบเนี่ยปั๊บ ก็ปรากฏว่ามันก็จะ เอียงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับโอเค เนี่ยพอกระทบอีกปั๊บไอ้ N4 มากกว่า N เนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับหมดเลยคราวนี้ครับสะท้อนกลับหมดเลยครับ เนี่ย เห็นไหม สะท้อนกลับหมดเลย โอเคพอสะท้อนกลับหมดเนี่ยเราก็รู้มาว่าเวลามันมาสะท้อนปั๊บเนี่ย ถ้ามุมมันเนี่ยปุ๊บสะท้อนกลับหมดนะแล้วถ้ายังเอียงต้องเดินทางต่อก็จะสะท้อนขึ้นใช่ไหม แสงทุกทิศทางก็จะมีสะท้อนขึ้นใช่ไหม คำว่าสะท้อนกลับหมดเนี่ยก็คือไม่มีอะไรลงไปข้างล่างแล้วแต่ข้างบนมีนะ ก็จะมีแสงอย่างเงี้ยนะครับ แล้ววันก็แสงก็จะบิดโค้งขึ้นนั่นเองถ้า ก็แล้วแต่ว่าเรายืนอยู่ตรงไหนถ้าเกิดว่าตาของเราตัวของเรายืนอยู่นี้ นะครับ ยืนอยู่ห่างออกไปนะครับห่างออกไป แสงตัวนี้ก็จะเบนเข้าตาเรานั่นเองนะครับ นะเราก็จะเห็นรูปก้อนเมฆอยู่บนถนนนั่นเอง พอเข้าใจไหมครับ ในรูปนี้เขาก็อธิบายลักษณะคล้ายกันกับที่อาจารย์อธิบายเนี่ยเห็นไหม เนี่ย รูปตะบองเพชร แสงดวงอาทิตย์มาชนกับตะบองเพชรสะท้อนเข้าตาเราแต่ว่าแสงมันก็สะท้อนออกทุกทิศทางแหละแต่ว่าพอเจอ hot air cool air เนี่ยความหนาแน่นมันมากกว่า แต่ hot air ข้างล่างเนี่ยความหนาแน่นมันน้อยกว่า เพราะฉะนั้น N2 เนี่ยมันก็น้อยกว่า N1 อ่ะ N2 N ข้างล่างน้อยกว่าก็จะบิดโค้งครับก็จะเข้าตาคน คนก็เปรียบเสมือนว่าจะเห็นนี่เลยเห็นเงาของตะบองเพชรแต่ความจริงก็คือแสงจากตะบองเพชรนั่นแหละมานี่ ก็เหมือนกับที่เราเห็นถนนนี่เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเป็นมุมจากก้อนเมฆนะเนี่ยแสงจากก้อนเมฆนะเนี่ยเหมือนสะท้อนนะ แต่ความจริงแล้วเป็นปรากฏการณ์หักเห นะครับไม่ใช่สะท้อนถนนเข้าตานะครับ แต่เป็นไอ้สีก้อนเมฆนี่แหละมาปุ๊บแล้วก็หักเหเข้าตาเรานั่นเองก็เห็นเป็นถนนสีขาว นี่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์มิราจนะครับ ถนนเหมือนมีน้ำท่วมอะไรนี่แหละนะครับ หวังว่าพวกเราจะเข้าใจสวัสดี